ช่วงนี้เรียนเชิญวัยรุ่นทุกท่านทุกคนตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมครับผมรับประกันความมันแน่นอนในตรงนี้จ้า ซ้ายเพื่อขวาเด้งซ้ายที่นี่คือที่นี่อันตรายใจที่โมดิฟายเรียกว่าเธอที่อยู่ที่ไหนซ้ายเพื่อขวาเด้งซ้ายที่นี่คือที่นี่อันตรายใจที่โมดิฟายเรียกว่าเธอที่อยู่ที่ไหน ที่นี่อันตรายมันมากับพวกที่มากับใครที่นี่อยู่กับใครและอยู่ที่ไหนนี่ไปยังไงมาก็มาอย่าสักทำกันในคงทำไม่ไหวถ้าไม่ได้ตายนี่ก็ไม่ตั้งนานตั้งนาน เราที่มาไฟ มาทำได้ยังไงเธอกันมาแค่เธอ ไม่คงจะจากใจ พูดไม่เก่งอะไร รักที่นี่ที่ไหน รักที่ไม่ได้ เธอสวยไม่เอาผมผมก็ไม่ให้ตกลงไม่ใช่อยากอยากชวนไม่ยอมบอกที่ชอบและบอกดันไม่ไหวที่ชอบเธอชอบตัดหลบต้องการจะส่งก็ไม่บอกได้เธอเธอผมแม่ชนผมเธอเธอตกส่งตามไม่ได้ เปิดประตูให้เปียกหน่อยเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปิดประตูให้เปียกหน่อย เปิดประตูให้เปียกหน่อยเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปิดประตูให้เปียกหน่อย วัยรุ่นจ๋ายังไม่มีผัวยังไม่มีเมียส่งเสียงดังๆหนึ่งที แล้วให้ตายเปียกของคนละสองปีแล้วให้ตายซีจะไม่นานหูไม่เป็นมนุษย์แล้วมึงเลยเลยของเราจะไม่ต่อปล่อยลงมาเปียกไปจะดี ที่ที่แล้วกันแล้วไม่ยังไม่เดี๋ยวเราจะหาว่าหาไม่ไม่ได้แล้ว มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปิดประตูให้เปียกหน่อย เปิดประตูให้เปียกหน่อยเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปิดประตูให้เปียกหน่อย ทีมงานท่านเจ้าภาพส่งเสียงดังๆหนึ่งทีจ้า โอ้ เปียกของคนละสองสี่แล้วให้ตายเปียกของคนละสองสี่แล้วให้ตาย ซีจะไม่นานก็หูไม่เป็นมนุษย์แล้วมึง เดินเข้ามา แล้วตายจะต้องปีแต่รอปล่อยลงเราปีไปจะดี ลืมที่มันแล้วกันแล้วก็ไม่ได้เธอเดี๋ยวเธอจะหาว่าหาไม่ได้ไม่ได้แล้ว เอาว่าทูที เอาเธอพี่ยกเข้าไว้ยกเข้าไว้ เราจะพาน้องสาวไปวันวันเราไปไปไปกับมอเตอร์ไซค์เราจะพาน้องสาวไปสักร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเอาให้น้องพอใจ
เอาถึงเราเพลงไปแล้วแต่ไม่ยังไม่ค่อยแต่เอาไว้เธอแกไม่อยากให้น้องนั้นเข้าใจ
เราจะพาน้องสาวไปวันวันเราไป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  ก็ตกละตกละสอง เราจะพาน้องสาวไปวันวันเราไปละแฟนแฟนไปเราไปกับมอเตอร์ไซค์เราจะพาน้องสาวไปสักร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเอาให้น้องพอใจ
เอาถึงเราเพลงไปแล้วแต่ยังไม่ค่อยแต่เอาไว้เธอแกไม่อยากให้น้องนั้นเข้าใจ
เราจะพาน้องสาวไปวันวันเราไปแฟนแฟนแฟน
พร้อมกันพร้อมกัน
ละตกละสอง มา ช่วงนี้ใครอยากเป็นเศรษฐี
ลูกชายเจ้าภาพลูกชายเจ้าภาพ
อะไรนะจ๊ะ
ลูกชายเจ้าภาพอยากเป็นเศรษฐี
ว่าอยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์เอาอยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดมาเป็นละขี้แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันนั้นไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล Let's go มาอยากละยิงละใหญ่ละอยากละเป็นละเศรษฐีละอยากละมีละอยากละมีละละได้เยอะ เอาอยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ละว่าเกิดมาเป็นละที่แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันนั้นไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล Let's go มา อัศนีขอให้ท่านเจ้าภาพกฐินนะครับเป็นเศรษฐีในอนาคตด้วยและกันเด้อ
สาธุสาธุ
ตอนนี้วัยรุ่นด้านล่างร้องได้ช่วยกันดังๆเอา one two three มาอยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยาก สุดยอด ก็เป็นศิลปินดารา แต่ละว่าเกิดมาเป็นละที่แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่ละวันหนึ่งวันแต่ละไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล เอาอย่ายิ่งใหญ่อยากละเป็นละเศรษฐีละอยากมีบ้านมีรถเยอะ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ละว่าเกิดมาเป็นละที่แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันนั้นไม่ช้าความฝันนั้นคงโคตรไกลโคตรไกลโว้ย ความสำเร็จอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
ความพยายามอยู่ที่ไหนสำเร็จอยู่ที่นั่น
ผมว่าแล้วทำไมไม่สำเร็จสักที
พยายามอยู่นั่นแหละ
เอาช่วงนี้วัยรุ่นยังไหวส่งเสียงดังๆหนึ่งที
ต่อเนื่องเลยครับผมตามกระแสต่อเนื่องเลยเด้อ เอาหัวเจอที
โดนทีเดียวได้ไปอยู่ที่โพไซดอนนะโดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่เลบานอนเอาโดนทีเดียวมันได้ไปอยู่อเมซอนนะโดนทีเดียวผมกลับไปอยู่ที่โพไซดอนนะเอาเอาที่คนหนึ่งมาจะเป็นอาจารย์ มาก็มาก็มาทุกคนไม่ว่าจะเป็นในพงในพอ มาก็มาก็มาไม่ว่าจะรับคนโคบาแล้วก็มาก็มาก็มาทุกคนเลยต้องไปอยู่กับโยมาพอ
เฮ้ยเฮ้ย วัยรุ่นครับผมช่วงนี้เตรียมตัวเตรียมตัว
เอาโดนทีเดียวมาได้ไปอยู่ที่โพไซดอนนะโดนทีเดียวมาได้ไปอยู่อเมริกาโดนมาทีเดียวมันได้ไปอยู่อเมซอนเอาโดนทีเดียวผมกลับไปอยู่ที่โพไซดอนมาก็มาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายจานมาก็มาก็มาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพรมาก็มาทุกคนไม่ว่าจะรับคนโคบาแล้วก็มาก็มาก็มาทุกคนเลยต้องไปอยู่กับ
เฮ้ยเฮ้ย อ่าช่วงนี้ช่างยอดผันตัวมาเป็นนักเต้นแล้วฮะ
สุดยอดนะ ต่อเนื่องตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมไม่ใช่อีเบก็ลอน ดีเจมังคุดเพชรโอ้โหเธอ เพื่อเธอคนนี้มาที่อีไม่เอาให้ใหญ่
หอยใหญ่หอยใหญ่
น่ารักส่งไปแต่ในหัวใจเป็นเพลงอ้อเธอคนนั้นมีทางจบอยู่คนเดียว เอาที่นี้ฉันเป็นเวงนะเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่เขาว่าคุณชอบอ่ะให้ผมชอบหมาคุณชอบพยายามไม่หลอกต้องที่ใจเพื่อให้มันน่าผมไม่ใส่เป็นจะไม่รักหน้าอกรักอ่ะมาชิมไปชิมจากไปหมู่จากในใจที่นี่ไปโอ้ยยังชิมมาเอาเสือของไม้ผมเป็นแทนเป็นตันเป็นรอยเป็นเอาเต็มหรือกับคอยชอบมาตอนตอนเลยกันเลยกันเลยตอยเป็นรายการเอาเป็นรายการเอาเป็นที่เป็นเวทีหนึ่งเป็นร้อยก็สองคน ทีนี้ขออนุญาตพาไปปิ้งสักหนึ่งช่วงแล้วกันนะครับผมปิ้งจนหมดในตรงนี้นะจ๊ะน้อง
เดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากที่เจอเธอทำตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอยาก บอกฉันแล้วฉันจะหาให้เธอจะไม่ได้เลยมันใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครเราแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีได้รักจริงและมันไม่ว่าจะท้อจะใจ แต่เธอก็ไม่น่าเสียใจหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดแต่ชีวิตตอนนี้เพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันจะไม่ว่าฉันจะไม่บอก มาเจอก็เจอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีและมาเทได้ลำบากพายามาแพ้เงินทองไม่พอใช้หรือบอกบัญชีภายนอกหรือบอกบัญชีภายใน
มองข้างในใจมองให้ถึงข้างใน
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดแต่ชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นรอแต่ที่ว่ากันจะไม่ว่าฉันจะไม่บอก
เอาชูมือขึ้นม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 า
เอา เดิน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 
ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอนั้นมองเธอนั้นมองเธอมองมองฉันจ้องฉันมามาฉันไม่ได้มาคนเดียวฉันนะฉันมาคนเดียวฉันมารักกัน ไม่อยากจะพูดตรงนี้มันจริงๆว่าตรงนี้ไม่ใช่ ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรแต่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีตลอดที่ไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง
มาจากเสียง
ให้ใครต้องไปนั่งเสียใจหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันจะไม่ว่าใจจะมี One two
แต่มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากหมากแพงเงินทองไม่พอใช้มองกันที่ภายนอก
เรื่องมองกันที่ภายใน
เรามองกันที่ใจมองกันที่ข้างใน หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉัน
ให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้เพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันจะไม่ว่าเธอจะไม่บอก ฉันหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้เพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกัน
หัวใจ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณด้วยนะครับโอ้โหเรียกว่าหนาแน่นกันเลยทีเดียวสำหรับทีมงานท่านเจ้าภาพนะครับลูกหลานเนี่ยโอ้โหมากมายเลยทีเดียวสำหรับรอบตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับนั่นในรอบที่ผ่านมาจริงๆท่านเจ้าภาพบอกว่าขอสักห้าเพลง
ครับ อ่า ครับผม อ๋อ
แต่ว่าโอ้โหเห็นขึ้นมาขนาดนี้แล้วเรียกว่าแถมให้เลยนะจัดยาวๆให้เลยหนึ่งชุดกันด้วยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวตรงนี้ก็เรียกว่ากลับมาเบรกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนั่นเรียกว่าให้เอาแรงกันสักนิดหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวกลับมาสู้กันต่อมาร่วมสุขกันต่อด้วยแล้วกันนะครับนะกับพวกเราทีมงานนั่นเองนะครับแต่ว่ามีกระซิบเพิ่มเติมมาแล้วจากทีมงานท่านเจ้าภาพบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เรียกว่าเน้นหนักๆกันได้เลยสำหรับแนวร่วมสมัยอ่านะยังไงเดี๋ยวเราจัดให้เดี๋ยวเราจัดให้แล้วกันนะครับในช่วงเรียกว่าชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับนะสำหรับค่ำคืนนี้กันแล้วเองนะครับยังไงเดี๋ยวมาสนุกสนานกันนะครับแล้วก็ก่อนที่จะจัดในรอบต่อไปก็ฝากงานของพวกเราสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับในช่วงของปลายเดือนนี้วันที่
แถมให้อ่าครับผม อ่าฮะ ครับ อ่า ครับ
ยี่สิบสาม ตุลานะครับอยู่ที่วัดทับคางเขาย้อยนะครับกับพวกเรามังเฟสและ นางรำห้าทีมงานด้วยกันนะครับนางก็คือทางด้านของพรพรหมน้องโบเพชรโสภาจันแก้วและขวัญใจตะกงด้วยนั่นเองนะครับนั่นแล้วก็อีกหนึ่งงานด้วยทางด้านของวัดทองนพคุณนะครับในวันที่ยี่สิบห้า
อ่า
ธันวาด้วยนะครับนาการของพี่น้อยนะครับณวัดทองนพคุณนะครับนะกับพวกเราและนางรำห้าทีมงานนะครับในวันที่ยี่สิบห้า
ครับ
นะครับก็คือขวัญใจตะกงรุ่งนภาเพลินพิษนะครับที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้อยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็อีกสองทีมงานจากทางด้านของน้องโบและเพชรโสภาด้วยนะครับวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า ธันวากันนะครับแต่ก็ฝากไว้ด้วยละกันฝากไว้ด้วยละกันนะครับนายจะได้ไปร่วมสนุกกันนะครับนะกับพวกเรานะครับส่วนค่ำวันนี้ขาดไม่ได้กับผู้ติดต่อประสานงานทางด้านของประธานดาด้วยอ่านะครับหนึ่งในคณะกรรมการนะของทางวัดชัยนากันด้วยยังไงขอบพระคุณที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกับพวกเรานะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงช่วงนี้อย่างที่แจ้งเลยจัดกันต่อ
ครับ